ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
แต่ว่าพี่ดูหลักฐานที่ไหนครับพี่
เมนก็ถอย
ของพี่ก๊อตเลย
ก็เขาบอกอยู่ว่า
ต้องเข้าไปในเพจก่อน
เขาที่เขาบอกว่ามันเป็นเคสหลังสอนอไงทอหลังสอนอแค่ตรงนั้นแหละ
ส่งให้หน่อย
ของพี่ก๊อต
เขาบอกเดี๋ยวเขาเปิดให้ฟังพี่เนี่ยให้พี่เปิดให้ฟัง
เดี๋ยวรอรอเขาเปิด
โอเค คือเบื้องต้นนะครับ ทางฝั่งเรียวเซนเนาะได้มีการแจ้งมาหนึ่งเคสนะครับของวันนี้ เป็นแต่แต่เป็นเคสของเมื่อวานนะครับ ที่เป็นการ
เมื่อคืน
ใช่ครับเมื่อคืนช่วงหลังประกาศ story หลังจากที่มีการมาตัดสินกันที่ทำการหลังจากประกาศเริ่ม story เวลาตีสองยี่สิบห้านาที หลังจากนั้นเอ่อดูไว้ได้มีการไป fight กันที่บริเวณสนามบินทหารค่ายทหารถูกไหมครับอ่าซึ่งณตรงนั้นอ่ะก็คือทางเรียวเซนได้เป็นฝ่ายฝ่ายโดนอุ้มเนาะแล้วก็พอมีการอุ้มกันมาครับ มันจะมีเคสเคสหนึ่งนะครับ ก็คือรถเบลเลอร์สีดำใช่ไหมครับ เมื่อวานที่สตีฟนั่งอยู่กับคุณที่สกอต
ใช่ครับ
แล้วก็ในอุโมงค์จะมีรถของบางแซมกับโทนี่ที่ขับตามมา ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ซึ่งมันมีคำพูดหลุดออกมาจากทางฝั่งพี่สกอตนะครับ อันเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่าทางแอดมินพยายามฟังอัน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 นี้ทางเรียวเซนได้ยินไหมหรือไม่ได้ยินถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ได้ยินใครขยับเข้ามาฟังใกล้ๆได้ครับถ้าไม่ได้ยิน
ได้ยินค่ะได้ยิน
นะครับ ก็คือเบื้องเบื้องต้นนะครับ ทางทางทีมงานได้คุยกันแล้วนะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูจากหลักฐานก่อนละกัน อันนี้ของทางเรียวเซนน่าจะมีหลักฐานอยู่อันนี้ผมขออนุญาตส่งหลักฐานให้กับทางดูไว้ดูได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ครับ
ได้ไหมครับ
ตอบดิ
ทางเรียวเซน
เขาถามเรียวเซนต้องได้แล้วแหละ
ต้องน่าอยู่
ถ้างั้นเดี๋ยวขอทัก
แจ้งกูขนาดนี้ก็ต้องได้แล้วแหละ
เออทางดูไว้ทักมาหาผมคนนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวให้แจกจ่าย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทักให้ไม่เดี๋ยวพี่ทักให้
เดี๋ยวพี่เปรมพี่เปรมพี่เปรมทักเลย
ชื่อชื่อชื่ออะไรนายกชื่ออะไรครับจะได้ทัก
ชื่อสาคูวัดครับสาคูวัด
แต่แต่มึงแต่มึงต้องส่งให้ในดิสนะของกูอะ
ตรงลบกลุ่มเฟซก็ได้เออในในดิสดีกว่าพี่
เราดิสร่วมเราดิ
ในดิสในดิสในดิส
พูดคุยดิสก็ได้ไป
สาคูนี่เขาตัวตึงสี่คิงนี่หว่า
ตัวเลื้อนเลยอะ
ตัวตึงสี่คิงเลยอ่ะคนเนี้ย
ทักแล้วครับสาคูทักแล้วครับ
มีผมคนเดียวที่ไม่ได้ไปเล่นเหรอวะ
ตกเทรนนะอันนี้
แกจะไปเล่นอะไร แกอยู่กับหญิง
อันเนี้ยครับ ลองดูตอนนาทีของคลิปอะครับ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมบอกนาทีให้
เป็นมึงเปิดในดิสเลย
เอ้ยมึงเข้ามามึงเข้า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 มาแชร์จอในดิสเรามาดิสดูไว้
อ่าห้าประมาณสี่สี่ห้าวิแรกเลยครับ ต้นคลิปเลยครับ จะมีของทางคุณสกอตนะครับ หลุดคำที่มันก้ำกึ่มกับคำว่าผมผมผมพวกผมฟังกันเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันมันมันแบบว่ายัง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 ดูยากแต่ว่าอย่างที่บอกครับอันนี้ผมอยากให้เจ้าเจ้าตัวมาเองมากดีกว่า เพราะว่าผมก็มีการไปตรวจสอบกับทางของเอ่อไลฟ์เอ่อ stream ของทางพี่สกอตแล้วมัน
ตอนนึงนะผสมเงียบๆก่อนแป๊บเดียวขอขอ
ได้ครับ
ผมไม่ได้ยินเสียงนะพี่เปรม
ไม่มีไม่มีเสียงไม่มีเสียง
เปิดเดสก์ท็อปเหรอ
เปิดเดสเปลี่ยนเปลี่ยนอีกแบบนึงพี่
กูกูยังไม่ได้เปิดแป๊บนึง
ไม่ใช่แบบนั้น
มันอย่ามันต้องอย่าอย่าแชร์ทางหน้าจอพี่
stream หน้าจออื่น
ไม่ใช่สกรีนพี่ต้องเป็น
stream desktop ไม่ได้ มึงต้องเป็น stream
ไม่ได้
ใช่พี่
Microsoft Edge
เออต้องอันนั้นแหละ
จะได้ยินเสียง
เฮ้ยตรงนี้อย่าเข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลยอะ
พี่เหม็นศพบีดีป่ะพี่โทพี่เหม็นศพ
เหม็นมากครับ
อันอันอันนี้ฟังหลักฐานของทางฝั่งเดียวเซนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับที่ผมไปนั่งฟังกันมาทีมงานไปนั่งฟังมากับทาง
หอยเหรอ
เอ่อ stream ของทางสกอต
หอย
แล้วก็เดี๋ยวจะได้ชี้แจงให้กับทั้งสองฝ่ายได้ฟังครับผม
สภาพไม่น่ามีผัวเลยเหม็นมากไอ้เหี้ย
ถอยถอยไง
อะไรครับเนี่ยอะไรครับ
อะไร
อะไร
อะไรครับอันนี้อันนี้จากไหนครับ
อารมณ์มันพูดแบบว่าโอ้ยเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันดูตลก
แจ้งไปเรื่อยป่ะนี้
ถอยใช่
อัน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 นี้เรียบร้อยแล้ว
จังหวะออกรถอะครับอะไรตรงมาคือคำว่าถอยครับ
ถอย
ถอย
ใช่
เหม็นมาก
ผมก็เลยขับรถกันไปต่อครับ
ถอยเหม็นมาก
เขาบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
มันเหม็นเลยต้องถอยออกหรือเปล่า
คือคือคือพวกผมอะตอนแรกอะฟังจากอันเนี้ยคือใน
ถอยว่าถอยเออมันเหม็นต้องถอยเหรอใช่คิดว่าเป็นหอยเหรอ
ผมเลยไปฟังจากตัวอันอันอันนี้ทางเรียเซนได้ยินไหมครับ
เออ
เปิด shouting ไปเลย
ได้ยินค่ะได้ยิน
อ่าเรียเรียเซนได้ผมผมเปิดใน megaphone ครับก็คือเบื้องต้น
เขาบอกเหม็นให้ถอย
อันนี้ผมได้ไปฟังจากทาง live stream ของสกอตนะครับของเมื่อวานในวินาในเหตุการณ์เดียวกันเลยวินาทีเดียวกัน ซึ่งคำที่ออกมามันคือคำว่าที่ผมฟังกันมันคือคำว่าโหยถอยหรืออะไรเงี้ย
มันก้ำกึ่งครับตอนเนี้ย
ผมไม่ได้เข้าข้างนะครับ แต่ว่าผมฟังแล้วมันก็เป็นคำว่าถอยกันหมดอ่ะ
อืม
ไม่คำว่าถอยจริงๆครับ
คือให้ให้ให้อันนี้อย่างนี้ดีกว่าครับดูง่ายๆอะครับ พอคำนั้นมันออกมาปุ๊บพี่สกอตถอยรถเลยนะ
มันเป็นเจตนา
ดูเจตนาด้วยครับ
ดูดูดูเจตดูเจตนาก็รู้แล้วครับ
อันนี้ผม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 เข้าใจอยู่เพราะผมได้มีการไปไม่ไม่ไม่ได้ดูหลักฐานจากทางฝั่งนี้อย่างเดียวผมดูหลักฐานของทางฝั่งที่
ก็คือมันเหม็น
ตัว
ก็ต้องถอย
หนีด้วยซึ่งพอไปฟังจากของ stream ของทางที่สกอตอะคือมันก็คือมันก็ชัดระดับหนึ่งครับว่ามันมันไม่ใช่คำนั้นแน่แต่มันอาจจะเป็นคำพูดที่อุปกรณ์ที่มันจับเสียงมันจับได้แค่ณตรงนั้นมากกว่า
มันเป็นจังหวะที่เขาต้องกดถอยแล้วต้องกด
เขาเขาถอยรถพอดีอะครับ มันก็เห็นชัดอยู่
อ๋อ ผมผมผมจะบอกให้อย่างหนึ่งครับ คือไอ้ก๊อตอะเวลามัน set stream อะครับ มันใส่เอ่อฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า suppressor ครับ ซึ่งเวลาตะโกนใส่ไมค์เวลา stream เยอะเสียงมันจะตัดเสียงมันจะตัด
แบบกวนนะแบบกวน
ใช่ใช่ผมก็เป็น
ใช่แบบเกียร์เวลาแบบเราเราตะโกนเข้ามาเยอะๆเสียงมันจะดู soft ลงครับแล้วเสียงจะไม่ให้เสียงมันแบบ
มาแล้วพี่
มันแปลกอะ
ไปดีกว่าเพราะงั้นสัญญาณมันกวน
แต่แต่อัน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 นี้อันนี้อันนี้ผมไปทำเองนะผมยังไม่ได้คุยกับน้องนะคือผมตัดเป็นเสียงไปอะแล้วเอาไป slow แล้วฟังอะมันมันผมได้ยินเป็นคำว่าไม่ไหว แต่คำว่าไม่อยู่ในลำคอ
อัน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 นี้คือทีมงานได้มีการเอาไปแบบไปตรวจแบบชัดเจนแล้วว่า
อันอันนั้นอันอันนั้นคือสิ่งที่ผมทำนะ
เอาตรวจแล้วก็ให้เขาฟังมาด้วยเลยพี่
เออเปิดให้เขาฟังเลยพี่เบล
จะได้ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องร้อง
จะได้ไม่ต้องร้องว่าเออแบบว่าเข้าข้างนู่นนี่นั่นอีก
แล้วคือด้วยรูปประโยคที่เขาพูดมา มันมันมันไม่ได้ แบบเจาะจงไปตรงนั้นเลยครับ คือเขาพูดคำว่าเหม็นมาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะอันนี้อันนี้ผมพูดแบบภาพรวมนะ
ไม่เอาเอาหลักฐานเขาฟัง
เออเอาหลักฐานให้เขาฟังดีกว่าพี่
เออเอาให้เขาฟังไปเลย
มาเลยมาเลยโอเคแป๊บนึง
เออเดี๋ยวเซนทักทัก ให้ให้ทักหาพี่พี่เลยไหมครับพี่พี่เบล
เราไม่นี่เลยร้อย
พี่เอาไฟพี่ save ไฟเสียง
ได้ครับได้
ร้อยเอาพี่
เออว่าไง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สมเพศจัด
ไม่ใช่ ข้อความในเมืองเนี่ย
ว่าอันเนี้ยดูไร้สาระเว้ยเอาจริงๆตัวตัวตัวมันเองก็ต้องคิดได้เว้ยว่ามันพูดว่าอะไรเว้ย
ไม่ พี่อีหัว
แจ้งไป
อีหัวขาวปะอีหัวขาวปะอีหัวขาวปะ
เออ
เออเดี๋ยวกู
มันได้ยินคำอะไรมันก็แจ้งไปเรื่อยแจ้งไปก่อนอะ
แจ้งไปเรื่อย
หลอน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 อีอีหานี่หลอนอีหานี่หลอนโดนโดนกูแทงจนหลอนไอ้เหี้ย
แจ้ง
หลอนแล้วเหวอไปหมดแล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
เอะอะแจ้งเอะอะแจ้ง
เปิดจนตอกแล้วไอ้เหี้ย
เอา ทุกอย่างอ่ะทุกอย่างเลยทุกอย่างแล้ว
เอา ไม่ไหววะ
ไอ้เหี้ยกูมองภาพไอ้นุกเกอร์หนีลงน้ำยังดูดีกว่าเลย
ไม่อยากเล่นก็พูดตรง
แล้ว
สวัสดีนุกเกอร์
วนไว้นุกเฉย
ทำทำทุกอย่างแล้ว
พูดตรงๆพี่มันมันไม่อยากเล่นอยู่แล้ว แต่มันไม่มีทางหนี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแอดมินตัดสินมามาตามภาพแล้วไม่ถูกใจไม่อย่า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 หาแฟร์กง fair game แบบทำตรง fair game นะครับอย่าหาความแฟร์นะ
อันนี้ล่วงหน้าเลย
เฮีย
ว่ามีแน่
มีมีมีแต่แฟร์กันอ่ะ จุดพูแบบเรียกร้องความช่วยเหลือ เอส โอ เอส อะไรเงี้ย
อยากทำหาความแฟร์
เฟซเพื่อนกูโฮลี่อ่ะโฮลี่อ่ะเฟซเพื่อนกูอ่ะ
ตอนโพสไม่รู้ด้วยว่าเต็มไม่เต็ม
ตัวตึงเลยตัวนี้ตัวตึงเลยอ่ะ
เฮียไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่าตอนโพส เออตอนโพสไม่รู้ว่าเมาว่า
ได้ได้เต็มคาราเบลวะเต็มคาราเบล
มันบอกแล้วมันมันบอกแล้วสองเป๊กแล้วสองเป๊กเพียว
เต็มอยู่แล้ว
แป๊บนึงนะ ส่งให้
ไอหัวเขียวไอหัวเขียวไอหัวเขียวว่ะไอหัวเขียวว่ะไอ้ย่าไอหัวเขียวเอ้ย
เฮียหัวเขียวอีกแล้ว
ไม่ไม่
นี่สะดุ้งเลย
ไอ้เหี้ย
พี่ต้าสะดุ้งเลย
ไอ้เหี้ยเขียวฝั่งนู้น
แม่งขอนแก่นสะเทือนเลย
อยากเจออะ
มันติด จี พี เอส ไว้รถกูเมื่อวานนี้ไอ้เหี้ยเขียวว่ะ
บินไป
ส่งลู่อ่ะ
ไอ้ถามที่นี่มีบ้านด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เสียงเสียงมันนี่อะไรนะส่งลู่
ที่อยากเจอได้หมดเลยไม่เจอ
ช็อตช็อตเอากิน
ที่ ที่นี่มีบ้านด้วยเหรอ
มันมันเอาน้ำลายแปะแปะรถไว้เปล่า
ที่นี่มีบ้านแต่ทำไมมันมี จี พี เอส วะ
มึงรู้ป่าวกูอยู่บนตึกนะมันมันเหินขึ้นมา
อย่างที่เราบอกอ่ะ
ไอ้แวนมันเอา
ไอ้เหี้ยขนาดเรามี จี พี เอส แล้วยังหาศพเพื่อนเราแทบไม่เจอเลย
ไม่ไอ้แวนเปิดโทรศัพท์มันมาเปล่าเปิด จี พี เอส ไว้ไง
ไม่มึงรู้ไหมว่ากูอยู่บนตึกนั้นนะแต่ไม่มีตำรวจอะแต่มันมันเหินขึ้นมา
อืม
ตึกเราเหรอพี่เซ
ใช่
ตาย
กูยังเหวออยู่เลย
ตายแล้ว
อย่างนี้นายกหลักฐานเนี่ยนายกให้เขาเคลียร์กับเขาเลยครับฝั่งพวกผมชิวแล้วดูก็รู้แล้ว
ได้ครับได้ได้ก็
แต่ตอนนี้ยุคมันไปไกลแล้วนะแบบ จี พี เอส เขาฝังในตัวกันได้แล้วนี่
โอ้ย
ติดหลอไงพี่
กูบอกให้สุดตีนนะเมื่อวาน
ไม่ปืนปืนสองมันยิง
เหี้ยตำรวจหาไม่เจอ
ไอ้ทำไอ้ทำ
อยู่เมืองหลักมี จี พี เอส ยังหากันไม่ค่อยจะเจอเลย
ไอ้ทำมึงเงียบดีกว่า
ที่นี่เจอทุกดอก
ทำมือต้องพูดหลังไม่พูดอ่ะ
แล้วคนเดียวด้วยนะที่เจอแม่ถูกคนด้วย
เดี๋ยวพี่ก๊อต
เออดิผมอุ้มเขาสี่สิบนาทีไม่เจอเพื่อนเขาเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่คนนั้นมีบูนะ
เฮ้ยคนนี้คนนี้หายก่อนรู้ได้ไงอ่ะกูหอตอนไหนอ่ะ
ขับมาบอกว่าเฮ้ยผมเจอลุงแต่ไม่รู้แน่ศพเป็นใครอ่ะแต่เจอ
ไอ้เทสมึงจำมึงจำเคสที่เราย้ำได้ป่ะเทส
รู้เลยเหรอว่าเป็นใครรู้เลยเหรอในหอ
ที่เราที่เราย้ำอ่ะ
มันได้กลิ่น
รู้ได้ยังไงครับเนี่ย
จี พี เอส มันก็ไม่ได้ขึ้นนะ
ไม่
จำได้ว่าที่เพื่อนมันขับมา
ไม่มึงก็อย่าลืมดิ
รออะไรอย่างเหี้ย
ลุงเหม็นอะไรอ่ะลุง
เซนดีอยู่แล้ว
ล้างน้ำหลังซอนออ่ะ
เส้นแบบเรียว
ๆ
เออเซนแบบเรียวๆอ่ะเข้าใจไหม
เส้นแบบเรียว
อ้าวใช่เหรอ
เอ้าแจ้งเขาแจ้งใบตัวเอง
โอ้ยมึงเชื่อกูเหอะไม่ใช่คนเดียวเฮีย
ช็อตรู้ตัวปะอันนี้
ไม่มีรู้ตัวมันไม่ใช่คนเดียว
ใคร วะไอ้ตีฟใครแจ้งไปวะ
ไอ้หัวส้มปะ
ว้า
ไอ้หัวส้มไง
ที่บนเคนน่ะหรอคนนั้นน่ะหรอ
เงียบเงียบเงียบก่อนนะพี่ให้ให้เกียรติที่ทำการนายกหน่อยครับพี่
ใจเย็นหน่อยครับใจเย็นหน่อยใจเย็น
เดวิดเปอร์
เป็นดีจ้าสมชื่อแก๊ง
ตอนที่เมืองหลักเป็นไงบ้างวะตอนนี้เดือดปะ
ตอนย้ำน้องกูเฮียกระดีกระดาสนุกสนานสนุกมันจัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีสานนรกอีสานนรกอีสานนรกมาอีสานนรก
ตลกเหรอ
เอออีสานนรกหัวหัวน้ำเงินอีสานนรก
ข้าวโพดแครอท
อีควายตัวไหน
มึงด่าอะไรเขาได้อย่าเรียกอีเลยกูถามมันอยู่แค่อย่าเรียกอีเหี้ยแล้วแม่งร้องอีกเหี้ย
เออ
เดี๋ยวมัน sensitive เดี๋ยวมัน sensitive
มึงช่างร้องอีเหี้ย
ไม่ให้มันให้มันให้มัน sensitive ไปเลยครับ
อย่าพูดนะว่าพี่จะพูดว่าถ้ากูอยู่อ่ะ
ถ้ามึงดูดิไอ้เหี้ยวันนี้มีแต่คนกลับร่างเดิมมึงดูดิไอ้เหี้ยกลับร่างเดิม
ไม่ ไม่ค่อยด่าผู้หญิงเลยนะกูอ่ะมีด่าแก๊งเนี่ยแก๊งแรกเลย
ใช่ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้โจ
โดนโดนโดนด่าแล้วก็ยังยังไม่เลิกด้วย
แหมไอ้ควายรู้ว่ารู้
ก่อนนายก
รู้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 ตัวไม่โดนนี่ไอ้นี่เลยนะ
นายกครับ
ยิ้มละลื่นเลยนะ
จากการเรื่องนี้หน่อยถ้าผมต้องมาที่ทำการทุกวันมันปวดหัวเหมือนกันนะครับ เรื่องการแจ้งมั่วซั่วแบบทุกรีมาทุกรีมาอย่างเงี้ย
เสียเวลาอุ้ม
เออถูก
อืม
ว่ามันแจ้งหวังหยุดเว้ยหวังจบไอ้สัตว์
หวังจบเว้ย
ไม่แต่เราไม่มีเราไม่มีเราไม่มีคืนอยู่แล้วเพื่อนเราแบบรอแบบว่าทอนอะชุดใหญ่
ไม่ไม่เอาไม่อยากทำเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนทีเดียว
ว่างเหรออันนี้ไม่มีเหรอ
ใหญ่ชุดใหญ่
ฮัลโหลฮัลโหลครับได้ยินไหม
กู save ตัวเองไว้ดีกว่า
อันนี้ ทางเรียวเซนได้ยินไหมครับเรียวเรียวเซนได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
เสียงแก่เลยเหี้ย
เฮียต้าอย่าทำกูหลุดดิเฮีย
ใจเย็นต้าใจเย็น
ไอ้แมวได้ยินพี่ปะ
จะรั่ว
ยินพี่ไดยิน
ได้ยินเสีย
ได้ยินพี่ได้ยิน
โอเคทุกคนฟังฟังพร้อมผมนะฟังพร้อมผมนะผมเปิดให้ฟัง
อ่ะเงียบๆครับทุกคนเงียบก่อนเงียบเราฟัง
พี่
ตรงนี้
นี่เวลา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อย่าเข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลยอ่ะ
เนี่ยได้ยินได้ยินเหมือนผมไหมผมคิดว่าเป็นคำว่าไม่ไหวมากกว่าครับ
อ๋อคำว่าไม่ไม่มาแต่ไหวมา
ฮัลโหล
ไหว
อะไรนะครับเอ่อเอ่อพี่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 เบลไปเปิดได้ทางเดียวเซนฟังใกล้ๆก็ได้ครับ
ใช่ไปทางนู้นเลย
เหมือน
เปิดให้ฝั่งนู้นเลยครับ
แกล้งอะไรวะ
จับผิดทุกคำพูดไอ้เหี้ย
ดังเลยอ่ะ
ไม่เอาหน้าแวน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
มึงบ้าเหรอวะ
น่าจะคิดว่าเราพูดคำว่า
ก็ไฟไม่ไหวแล้ว
ฮามอยเหม็น
เราลองฟังแบบ slow
นี่เวลา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อย่าเข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลยอ่ะ
พี่พี่
ไหว ไหวก็คำว่าไม่อะหายไป ใช่เสียงตัด
ไม่ไหวเหม็นมากเลยอ่ะ
ไม่หอยอ่ะมันคือไหวอ่ะ ไม่ไม่
นี่ไงเออ
ต้องต้องดูต้องดูต้องไปต้องไปย้อนดูช่องเขา
สวัสดีครับ
ปากเขาด้วยต้องดูที่ปากเขาอะพอดีแบบ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ครับพี่
มีอะไรอีกอะ
เขาโดนแจ้ง
แจ้งไป
เขาแจ้งเราเขาแจ้งเราต่อ
ฟังเลยเราฟังเลย
เฮ้ยเปิด shouting
เพิ่งมาเริ่มเลยเหรอ
คุยกันทำไม
เขาแจ้งเรา
อยู่ครับอยู่
shouting เลยก็ได้นะครับจะได้ได้ยินด้วย
นายกต้องสโล
จะแจ้งก็เปิด shouting เลยครับ
คำที่เนี่ยครับ ที่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าอะไรนะเหม็นอย่างนี้มีผัวได้ไงอ่ะตอนตอนที่เขาตอนที่เขาขี่รถไปอะครับ ได้ยินไหม
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกันอ่ะ
เออมันเกี่ยวอะไรกัน
อาบน้ำเปล่า
มึงเป็นมึงเป็นศพอะไอ้
หมายถึงปากปากเหม็นหรือเปล่าครับ
ไม่เหม็นได้ไงวะ
ปากเหม็น
ไม่เป็นศพก็เหม็นไง
พี่พูดไปดิมันอคติเปล่า
ไม่ไหวอย่าฝืน
เองเองจับผิดทุกคำพูดเลย
เอาดิเดินไปเลยมึงเดินไปเลยมาดิ
คุณเป็นศพมันก็ต้องเหม็นแบบวะ
เดินไปเลย
ไม่มี
สดก็แจ้งได้ไม่นุก
ศพก็แจ้งได้ไงใช่หมายถึงเขาไม่เหม็นไงเออเข้าใจหมายถึงว่าเขาเหม็นไงกูไม่ได้หมายถึงไอ้คำนั้นไงไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่มันบอกว่า
ไอ้ ยกเปิดหม้อก็พอไอ้เปิดเปิดก็พอ
ฮะอะไรนะพี่
เปิดอันนั้นเลยดิไป shouting เลยดิไม่ได้ยิน
nothing ไม่ผมไม่ได้พูดอะไรผมไม่ได้พูดอะไร
คือคือคือจากที่ทีมงานฟังกันแล้วอะครับแบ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 บที่ให้เราฟังเนี่ยแล้วก็แบบพยายามนั่งฟังใช้โปรแกรมที่มันแบบว่าช่วย คือคำคำมันเร็วและสั้นมาก ก็เลยต้องเปิดให้มันแบบว่า slow แล้วก็ให้ฟังว่ามันจับใจความอะไรมันยังไงมันก็คือคำว่าไหวหรือไม่ก็คือคำว่าว่าถอยแน่นอนครับ แล้วก็ที่เราบอกว่ามันมีการเอ่ยว่าแบบว่าอ่ะในในก่อนหลังหลังจากนั้นหลังจากช่วงแรกผ่านไปในหลักฐาน มันมีการบอกว่าอ่ะแบบอะไรอะเหม็นอ่ะอ่ะเหม็นเหม็นแบบอะไรอะแบบอะไรสักอย่างนั่นแหละเกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวกับคู่รักอ่ะไม่คู่คู่รักอย่างนี้ไม่ไม่มีแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยคือมันมันยังมันไม่ได้สื่อโดยตรงครับ ผมว่ามันเป็นคำบัฟแต่มันก็เป็นคำบัฟที่รุนแรงแต่มันไม่ถึงขั้นแบบว่า มันถึงขั้นแบบว่าถึงขั้นเป็นแบบอย่างอย่างที่เราแจ้งมานะตอนแรก อันนี้คือทางทีมงานได้แบบคุยกันแล้วครับว่าแบบมันมันมันไม่ได้รุนแรงนะคืออาบน้ำอ่ะไอไอเหม็นเนี่ยอาจอาจจะหมายถึงไม่ได้อาบน้ำหรืออาจอย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นแบบแบบเราอยู่ในสถานะ
ขอขออนุญาตพูดตรงๆเลยขออนุญาตพูดตรงๆเลยก็เหมือนเวลาศพเหม็นเน่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เป็นคำประมาณนั้น
อ่ามันอาจจะเป็นคำประมาณนั้นครับต้องแจ้งก่อน
แล้วแล้วแล้วคือไอ้คำที่ผม slow ให้ฟังอ่ะ ผมมองว่ามันเป็นคำว่าแบบเหม็นไม่ไหวอะไรเงี้ยครับไม่ไหวเหม็นไม่ไหวอะไรเงี้ยเข้าใจความหมายไหมครับ ที่ดึงนะมันมันเหมือนสองคำพูดนะที่ที่ผม slow อ่ะแล้วคือคำแรกอ่ะเหมือนมันอยู่ในลำคอครับ แล้วเสียงมันไม่เข้าไมค์มันไมค์มันตัดนะครับคือว่าผมดูกันไปชั่วโมงไงนะคลิปเนี้ยก่อนจะเรียกมา
กูเตรียมเพลงดูไว้กอกหูก่อน
อันนี้อันนี้ผมขอฟังด้วยได้ไหมครับไอ้ที่ที่ว่า
เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังผมเปิดให้
แก๊งผม toxic เออผมขอฟังด้วยคนได้ไหม
ไม่ไหวแล้วเหวอแล้ว ถ้าไม่ไหวก็พอไอ้เหี้ยเนี่ย
ครับ
นี่เวลา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อย่าเข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลยอ่ะ
พี่พี่
คิดว่าเป็นคำว่าอะไรครับผมมอง
นี่อย่าเข้ามาใกล้
ไม่ผมมองว่า
พี่เหม็นไม่ไหว
ผมอง
กูยิ่งฟังแล้ว
ผมไม่ได้บอกว่าถอยครับ ผมผม
มันเป็นคำว่าไม่ไหว
ตัวผมเองนะ ผมมองว่าเป็นคำว่าไม่ไหว
ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมพูดตรงๆเลยตอนแรกอะผมได้ยินเป็นเรเซนเลยคำว่าหอยเหม็นมากเลย ผมได้ยินเหมือนกัน
ใช่ใช่
จนต้องมา slow ดูอะมา slow ฟังอะคือมันคือคำว่าไม่ไหวอะสำหรับผมตอนเนี้ย แต่คือคำว่าไม่อะคือแม่งไม่ได้ออกจากไมค์อะ
ขออนุญาตถามครับ อัน
เรียกคนอื่นมาฟังไหมครับ
นี้ไปตัด
ง่ายกว่า
เออนายกเบลครับ อันนี้ไปตัดมาจากช่องช่องในของสกอตปะ
ของสกอตเลยครับของสกอตเลย
อ่านนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าสกอตเขาใช้โปรแกรมเอ่อเรียกว่าอะไรฟิลเตอร์ของ stream อะครับ ที่ชื่อว่า Suppressor พอเวลาใส่ไปอ่ะ เวลาที่แบบเวลามันตะโกนเข้ามาเยอะๆเสียงมันจะตัดครับ
ว่าไงพี่ว่าไง
เสียงมันแบบมันจะทำให้แบบออกมาออกมาไม่สุดอ่ะ
ใช่เสียงเสียงมันจะ drop ลง
อ่ะ
ใช่ครับ
อันที่ยกเปิดเมื่อกี้คือของน้องผมนะครับ ของวายนะครับนี่
ใช่ไม่อันนี้
ผมไปเทียบกับของอันหลัง
อันนี้ไม่ไม่แต่อันที่ผมจะเอามา slow เนี่ยคือของของคุณสกอตเลยนะครับ
ไม่ไม่คือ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 ของเราอ่ะ มันมองแล้วมันก้ำกึ่ง ผมเลยต้องไปเอาตัวที่มันเป็น original ก็คือตัวตัวของไลท์ของพี่สกอตมาตัดเลยไลท์ของสกอตเนี่ยของ
ขออนุญาตฟังของเขาด้วยได้ไหมครับ จะได้
ดิ้นไอสัตว์กูดูดิ้น
ผมส่งให้
ดูเลยมันดิ้นไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่ต้องมาฟังในดิสด้วยพี่ผมเปิดให้
ผมส่งให้กับคุณคุณคุณเปรมชัยไปแล้วครับ
อยากรู้แล้วเข้าใจว่ามันเป็นคำว่าอะไรนะครับ อันนี้ถามได้ไหม
อันนี้ผมขออนุญาตพูดนะคือเขาเข้าใจว่าเป็นคำว่าหอยเหม็นมากเลยครับอะไรเงี้ย
อ๋อเข้าใจว่าเป็นคำว่าหอยเหม็นมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
พี่เฉินพี่เฉินเข้าเข้าเข้าดีดูไว้ได้ปะ
อ่าอ่าฟังฟังแล้วฟังแล้วครับฟังอยู่
บิลลี่ไปไหนวะ
เห็นว่ากำลังเข้า
เฮ้ยตรงนี้อย่าเข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะพี่โทพี่เหม็นศพ
เหม็นมากครับพี่เฮีย
ไม่พี่ไม่ก่อน
เอ็มย้อนเปิดอีกที
เขาเขาเขาเหม็นพี่
ไปไป
เฮ้ยตรงนี้อย่าเข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะพี่โทพี่เหม็นศพ
เหม็นมากครับพี่เฮีย
เหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพ
เหม็นไหวมาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะพี่โท
ใกล้เหม็นรถพี่เหม็น
แค่สำเนียงการพูดก็รู้เลย
พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะพี่โท
มันเป็น คำพูดว่าไม่ไหวไม่ไหวเว้ย
รถพี่เหม็น
ไม่ไหว
ไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะ
เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะพี่โทพี่เหม็นศพ
เหม็นพูดก็รู้แล้วอะเสียงอะเนื้อเสียงมัน
พี่พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะพี่โทพี่เหม็นศพ
เหม็นมาก
เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะพี่โทพี่เหม็นศพ
เข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพ
เข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลยเข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็น
เข้ามาใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมากเลย
พี่พี่เหม็นศพบิลลี่ป่ะพี่โท
สุดไม่กวาดจะกวาดหน้าที่แตกเออโคตรเอาเลย
เออแล้วลอง slow เปิดฟังหน่อย
ใกล้เหม็นรถพี่เหม็นไหวเหม็นมาก
แนวนะช็อกตายกันพอดี
ไหวเหม็นมากเลย
ก็คือไม่ไหวเหม็นมากเลยป้าที่ผมได้ยิน
เหม็นไหว
ไอ้หรอกเราฟังกันแล้วเขาก็หาว่าเราเข้าข้างให้นายกตัดสินเถอะ
ไหวเหม็น
หาว่าเราเข้าข้างอีก
ไอ้จริงให้เขาคลิปไม่ให้เขาเปิดคลิปเขาเองแล้วกด slow ฟังเอาเองได้เลยเนี่ย
ไม่ตามถ้าเกิดตามหลักฐานนะคือผมขอตัดสินเลยแล้วกันว่าแบบก็คือผมมองว่าเป็นคำว่าไม่ไหวจริงๆครับขอตัดสินคำนี้เลย
คือคือคืออันแรกมันก็ตอนแรกมันไม่ชัดผมก็มองไปแบบในฝั่งของเดลเซนนะแต่พอได้มีการแบบใช้โปรแกรมหรือแบบไปดูทางฝั่งของไอ้นั่นแล้วเอามาดูอะก็คือมันก็คือคำว่าไม่ไหวแต่แค่มันดูดแค่คำว่าไหวออกมาแค่คำเดียวแต่คำว่าไม่มันออกมาแค่จิ๊กหนึ่งอะจิ๊กเดียวอย่างที่สโลที่ได้ยินเลยครับประมาณนั้นเลย ถ้างั้นถ้าถ้านะตรงตรงเนี้ยผมผมตัดสินพวกผมอะครับ ตัดสินก็คือทางของคุณสกอตที่ถูกเรียกตัวมานะ ตอนนี้เขายังไม่ได้มา อันเนี้ยคือถือว่าแบบหลักฐานที่ทางเรียวเซนแจ้งมาคือยังยังไม่ใช่นะครับยังยังยังไม่ชัดเจนแล้วก็แบบว่ามันมันมันมีการตรวจสอบแล้วว่ามัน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 ไม่มีความผิดอะครับ ตรงนี้ต้องขอแจ้งก่อนเลย
ครับผมความครับ
ครับผมก็เท่านี้ครับก็เอ่อหลังจากนี้อีกเอ่อครึ่งชั่วโมงนะครับ เริ่ม story ได้เลยครับ
เลื่อนเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ว่าทุ่มทุ่มเอ่อ
ยี่สิบหกทุ่มยี่สิบหก
แม่งถามว่าจะจะแจ้งอะไรอีกเปล่าแจ้งทีเดียวเลยบอกเขาแจ้งอะไรเปล่าเอาไปต่อเลย
ครับนายก
เขาอยากแจ้งอะไรอีก
ไม่ไหว
เจ้าอะไรอีก
ไม่ไหวแล้วง่วงละ
ฉันปวดหัวมากนะ
เอ้ยไอ้ดุก
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ปากพร้อมเปิดจังวะ
ต่อเวลาตรงติง
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้วันนี้ก็ต้องมาไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวจริง
ความกลัวคำกูไว้นะมึงไม่มีทางหนีหรอกมึงจะใช้วิธีไหนมึงก็ไม่มีทางหนีหรอก
ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวไม่มีทางหนีหรอก
ไม่ไหวจริง
พี่แซมแบบใครอ่ะ
ไม่ไหว
ทำไว้ทำไว้ให้แป๊บนึงพี่มาเดี๋ยวมา
มันไม่ไหวแล้ว
จะทำวิธีไหนก็ไม่มีทางหนีหรอก
มาขับรถให้มา
จงกรีดร้อง
เจ็บปะ
ยาอ่อนเหี้ย
บอกแล้วแจ้งมั่วซั่วแจ้งขอให้ได้แจ้งอ่ะอย่างน้อยแบบได้โอกาสสุ่มเสี่ยงเอ้ยถ้าแบบอันนี้ฟุกๆหน่อยได้ไว้ได้